สวัสดีค่ะเด็กๆ และเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ นิทานกับพี่พิมพ์ วันนี้พี่พิมพ์มีนิทานที่สอนให้เรารู้จักแบ่งปัน และประนีประนอมกัน เรื่องนั้นก็คือ สิงโตกับแพะค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าใหญ่ที่แสนแห้งแล้ง จนแทบไม่มีน้ำเหลืออยู่เลย มีเพียงแอ่งน้ำเล็กๆ เพียงแห่งเดียวเท่านั้น ที่ยังพอมีน้ำให้ดื่มได้ วันหนึ่ง สิงโตเจ้าป่าผู้ยิ่งใหญ่กับแพะตัวหนึ่งที่กำลังหิวกระหาย ต่างก็เดินมาถึงแอ่งน้ำนั้นพร้อมกันพอดี สิงโตจ้องไปที่แพะ แล้วคำรามในใจว่า ข้าคือเจ้าป่า ข้าต้องได้ดื่มก่อนสิ ส่วนแพะก็มองสิงโต และยืนยันในใจว่า ไม่ได้หรอก ข้าก็หิวน้ำเหมือนกัน ข้าก็มีสิทธิ์ในน้ำนี้ ทั้งสองฝ่ายต่างไม่ยอมใคร ต่างส่งเสียงข่มขู่กันเพื่อที่จะได้ดื่มน้ำก่อน สิงโตส่งเสียงคำรามก้อง ส่วนแพะก็พยายามแสดงท่าทางไม่ยอมแพ้ การเผชิญหน้าของทั้งสองดูน่ากลัวมาก จนดูเหมือนว่าพวกเขาจะต้องต่อสู้กันอย่างแน่นอน แต่ในขณะที่ทั้งสองกำลังจะเข้าต่อสู้กันนั่นเอง สิงโตและแพะก็มองเห็นอะไรบางอย่างที่น่ากลัวกว่านั้น นั่นก็คือ ฝูงนกอีแร้งที่กำลังบินวนอยู่บนท้องฟ้าเหนือหัวของพวกมัน นกอีแร้งเหล่านี้กำลังจ้องมองลงมา ราวกับว่ารอคอยว่าใครจะอ่อนแอ และกลายเป็นอาหารของพวกมัน สิงโตมองหน้าแพะ และแพะก็มองหน้าสิงโต พวกเขาทั้งคู่ต่างรู้ดีว่า ถ้าพวกเขาต่อสู้กัน จะมีคนหนึ่งต้องบาดเจ็บ หรืออาจจะตาย แล้วนกอีแร้งก็จะได้กินพวกมันทั้งคู่ สิงโตพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลงว่า สู้เรายอมดื่มน้ำพร้อมกันดีกว่านะแพะ ดีกว่ามาทะเลาะกันแล้วต้องกลายเป็นอาหารของนกอีแร้ง แพะพยักหน้าเห็นด้วย ทั้งสองจึงตกลงกัน แล้วก้มลงดื่มน้ำจากแอ่งน้ำเดียวกันอย่างสงบและมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การที่เรายอมถอยคนละก้าวและประนีประนอมกัน ย่อมดีกว่าการทะเลาะกันเพื่อเอาชนะนะคะ เพราะถ้าเราทะเลาะกัน เราอาจจะสูญเสียสิ่งที่เรามีไปทั้งหมดก็ได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ นิทานเรื่องสิงโตกับแพะ ฟังแล้วได้ข้อคิดดีๆเลยใช่ไหมคะ พี่พิมพ์หวังว่าทุกคนจะได้นำข้อคิดดีๆไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า นิทานกับพี่พิมพ์ สวัสดีค่ะ